ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปสัมภาษณ์บุคลากรท่านหนึ่ง เกี่ยวกับคุณค่าทางด้านงานของเขาและประสบการณ์ของเขาในการทำงานนะฮะก็ผมนะครับนาย sucharit jakkam นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาเทคโนโลยีการผลิตนะครับเป็นผู้สัมภาษณ์ก็ตอนนี้ผมได้นัดพี่เขาไว้แล้วครับเดี๋ยวเราไปพบพี่เขาเลยดีกว่า ไปครับ ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่เขาแล้วนะครับก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพี่แนะนำตัวให้น้องๆรู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาจำปาเทืองนะครับ ชื่อเล่นชื่อตี ทำงานที่นี่ก็3 ถึง 4 ปีแล้วครับ ก็น่าจะเป็นช่วงโควิดแรกๆพอดี
อืม อ๋อ
ครับ
พี่ทำงานเกี่ยวกับตำแหน่งอะไรฮะ
จะเรียกว่าเป็น หัวหน้าก็ได้
อ๋อ
เหมือนกับแบบควบคุม
เป็นผู้ควบคุมการทำงาน
ของเครื่องจักรอะไรพวกเนี้ยมันจะ ถ้าเป็น
ถ้าเปรียบกับโรงงานใหญ่ก็เป็นหัวหน้า งาน
หัวหน้างาน
อ๋อครับแล้วก็ อยากถามว่าหลักการทำงานของพี่ครับทำงานยังไงให้ผลงานออกมาดีและทำให้พี่มีความสุขบ้างครับ
จริงๆมันก็อยู่ที่ ประสบการณ์ทำงานเราระดับหนึ่งเหมือนกัน เราจะทำงานให้มาดีเราก็ ช่วงแรกๆเราต้องศึกษาจากคนที่เขาสอนเรา
อ๋อ
พยายามแบบจด แล้วก็ทำความเข้าใจ เพราะว่าเขา จริงๆเขาก็จะค่อยๆสอนเรา
อืม
แล้วคราวนี้เราพอรู้เราทำเองคราวเนี้ยเราทำเองแล้ว แล้วเรา ทำเสร็จแล้วเราให้ พี่เขาดู แล้วเขาแบบบอกเราว่าเฮ้ยโอเคนะเฮ้ยเราทำออกมาดีเลย แบบเนี้ยส่งไปลูกค้าบอกว่าโอเค
อ๋อ
เขาไม่ส่งกลับคืนมาให้เราแก้แน่นอน อันนี้ก็เป็นแบบ ความสุขของเราเหมือนกัน
อ๋อครับแล้ว
ครับ
เป้าหมายในการทำงานของพี่ครับพี่มีเป้าหมายยังไงครับในการทำงาน
น่าจะเป็น เรื่องของประสบการณ์มากกว่า
อืม
ที่เรา ทำงานอยู่ก็คือแบบเก็บประสบการณ์ว่างานแต่ละแบบเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วเราก็ควรจะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วเผื่อบางทีเราแบบ เฮ้ยเราอยาก มีธุรกิจเป็นของตัวเองบ้าง
อ๋อ
อ่า เราจะได้แบบไปต่อยอดเอาตรงที่เราทำงานอยู่เนี้ยความรู้ที่เราทำงานเนี้ย เอาไปเปิดกิจการตัวเอง เพราะว่ามันทำได้หลายอย่าง
มัน
ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ย เครื่อง machine อย่างเงี้ย ที่เราทำอยู่มันสามารถเอาไปทำได้หลายงานไปทำแบบกับไม้กับเหล็กอลูอะไรก็ได้
อืม
ได้เยอะน่าจะเป็นแบบ
อืม
เก็บเป็นประสบการณ์มากกว่า
ประสบการณ์ที่ผ่านมา
ใช่
พี่มีความภูมิใจยังไงต่องานที่พี่ทำบ้างครับ เมื่อเห็นมันออกมาดีแล้ว
อืม ถ้าเป็นความภูมิใจนี่ก็มันจะเป็นแบบ เราภูมิใจกับตัวเองนะ
อืม
ที่แบบเอ้ย งาน เราดูแล้ว ยาก
แต่เราออก
ยากอยู่เหมือนกันเฮ้ย
แต่เราทำมันได้
แต่เราแบบใช่แต่เราแบบทำออกมาแบบเฮ้ยทำได้
อ๋อ
บางงานเนี่ยแบบแปลกๆอย่างเงี้ย เราทำออกมาได้เฮ้ยเราก็รู้สึกแบบภูมิใจมันเหมือนกัน
อืม ครับ แล้วหัวข้อต่อไปครับความแตกต่างระหว่างในการเรียนที่พี่เคยเรียนผ่านมาครับกับการทำงานมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับพี่
อืมที่เรียนกับ ที่ตอนทำงานใช่ไหม
ครับผม
โอ้แตกต่างกันสำหรับ ผมนะแตกต่างกันมากอยู่นะ เพราะว่าตอนเรียน
อืม
เรา ยังไงอ่ะตอนเรียนเรา รู้สึกว่ามันมีความสุขอยู่เหมือนกัน แบบกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ย เราสามารถมีเพื่อนแบบถามอะไร พวกนี้ได้ใช่ไหม
ใช
แต่ตอนเรามาทำงานอ่ะ
่
เราต้อง เหมือนแบบ ถามกับตัวเองมากกว่า
อืม
ว่าเฮ้ยเราทำยังไง เราจะทำแบบนี้ไหม ทำแบบนั้นมันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย
ความรู้ตอนเรียนได้นำมาประยุกต์ใช้กับงานที่ทำยังไงพี่
ความรู้เหรอ ตอนเรียน ที่ ครูเขาจะบอกบ่อยๆก็คือต้องตั้งใจ
อืม
ใช่ต้องตั้งใจเรียนอะไรพวกเนี้ย การทำงานก็เหมือนกัน มันอยู่ที่ความตั้งใจของเรา ถ้า เราทำงาน ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจหรือว่า เราไม่ได้จดจ่อกับงานที่เราทำอะไรพวกเนี้ย เหมือนมันจะกระโดดข้ามความรู้ที่เราควรจะได้ช่วงนั้นอ่ะมันข้ามไปเลย
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นความตั้งใจ นั่นแหละ แล้วก็เลือกที่ว่า งานที่เราทำอยู่อะ มันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่า
แต่เหตุผลที่พี่เลือกทำงานในด้านเนี้ยครับพี่มีเหตุผลยังไงฮะในการเลือกทำงาน
จริงๆอ่ะ ถ้าจะบอกว่าทำเราจะมาทำทำไมเราต้องมาทำงานงานนี้ เรามาทำงานนี้ได้ยังไง น่าจะเป็นช่วงที่ ไปเป็นทหารมากกว่า
อืม
มีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในกรมด้วยกัน อ่ะ เขาทำงานนี้มาก่อนแล้วแบบตอนนั้นเราออกมาแล้วเราแบบ เรายังไม่รู้ไงว่าเราจะไปทำอะไรดีที่เพื่อนแบบชวนมาที่นี่ก่อนเราก็เลยแบบ เฮ้ยตามเพื่อนมา ทำตรงนี้ก่อน เรามาลองดูว่าตรงเนี้ย เราอะทำได้ดีหรือเปล่าใจเราอะจะเอากับงานนี้หรือเปล่า
อืม
คงจะเป็นแบบ เหมือน เพื่อนชวนมาก็ได้จะบอกว่าเพื่อนชวนมาแล้วคราวนี้เราก็
อ๋อ
ทำไปอยู่ช่วง เหมือนช่วงนั้นอะช่วงโควิดพอดีด้วย
อ๋อ
ใช่2019อะนะ19แล้วก็ปลายช่วง2020อะที่มันระบาดเยอะๆก็ดีว่าเรา
อืม
มาตรงนี้แล้วเราได้งาน แล้วเราก็อยากจะแบบ ทำตรงนี้เลย
อ๋อ
เหมือนว่าแบบมีคนเขาแบบ ยังไงอะโควิดมาแล้วคนเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรพวกนี้อะ
คือทำแล้วมีความสุขด้วย
ตกงาน ใช่
อืม ในช่วงแรกๆอะครับพี่พี่มีการปรับตัวยังไงเพื่อให้เข้ากับคนที่ทำงานแล้วก็ กับงานที่ทำอะครับพี่พี่มีการปรับตัวยังไงบ้าง
โอ้ การปรับตัว จริงๆ ก็ดีนะที่มาแรกๆอะพี่เขาแบบ เป็นคนแบบ friendly หน่อย
อืม friendly
คุยชอบคุยแล้วก็ถามเราอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เราแบบสนุก แล้วก็มีความสุขแล้วก็สนิทกับพี่เขาง่ายแล้วเวลาตอนเราทำงานเราสามารถแบบถามพี่เขาได้เรื่อยๆ
อืม
อ่ามันก็จะทำให้เราแบบ เฮ้ยดีกับงานนี้เหมือนกัน
คนรอบข้างเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมากเลยครับ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็พี่มีอะไรฝากถึงน้องๆที่กำลัง เข้าสู่ เปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายสู่จากวัยเรียนเป็นวัยทำงานบ้างไหมฮะ
คำถามนี้ก็รู้สึกว่ามัน ยากอยู่เหมือนกันนะ
ก็แบบว่า
อย่างแรกก็น่าจะเป็น งานที่เรา อยากจะทำ
อืม
ว่าเราอยากทำงานอะไร เราลองไปทำก่อน
ถ้าไม่ถูกใจ
อย่างน้อย ที่ผมอยากจะแนะนำอย่างน้อย เดือนถึง2 เดือน
อืม
เพราะว่าถ้ามาทำเดือนหนึ่งเงี้ยเรายังไม่รู้อะไรหรอก เราต้องลองแบบทำไปให้เราพอเข้าใจก่อน แล้วก็เราก็มาถามตัวเองว่า ไอเราอะ กับงานที่เรากำลังทำอยู่เนี้ย
โอเคไหม
มันโอเคไหมมันตอบโจทย์กับที่เรา ต้องการไหม
อืม
บางทีบางคนก็จบ อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ลองทำงานหลายๆแบบหลายๆแบบแล้วก็ไม่ตรงกับที่เราเรียนมาแล้วเราทำอีกแบบแล้วเราชอบอย่างเงี้ยมันก็ ต้องลองอยู่กับงานที่เราทำอยู่ในระยะเวลาหนึ่งก่อน
อืม
แล้วเราถึงจะรู้ว่า เราอะ อยู่กับงานอันเนี้ยเราทำงานที่เรากำลังทำอยู่เนี้ย มันโอเคไหม แล้วเราค่อย มาตัดสินใจดูอีกทีหนึ่ง
ก็คือเราต้องลองทำในสิ่งที่เรา คิดว่าจะโอเคกับเราไหมก่อน
ใช่
แล้วก็มาคิดอีกทีว่าเราโอเคกับมันไหมเราจะปรับตัวกับมันได้ไหม
ใช่
แล้วก็หาสิ่งที่ตัวเองต้องการไปเรื่อยๆก็วันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่เยอะมากเลยครับก็ขอขอบคุณมากจริงๆครับที่ให้
ขอบคุณครับ
ทางเราได้สัมภาษณ์
ครับ
เป็นเกียรติมากเลยครับขอบคุณครับ
<chuckles> ครับ